ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงรากหญ้าที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องคนทำเครื่องเสียงนะครับ หลายวันนะครับที่ไม่ได้มาลงคลิปให้กับพี่ๆน้องๆชาว FC นะครับหรือว่าพี่น้องชาวเครื่องเสียงรากหญ้าทุกท่านได้รับชมนะครับ เนื่องจากติดภารกิจหลายอย่างนะครับเอาวันนี้ก็มีสินค้าเข้ามานะครับ2-3รายการนะครับ แต่ว่า 2-3 รายการก็จะมี ทั้ง ของสวยๆนะครับทั้งโน้ตบุ๊กมีประมาณ 5 เครื่องวันนี้นะครับสเปคไหนบ้างเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาราคาก็ถูกอีกแน่นอนนะครับ รายการที่1นะครับรายการที่ 1 เป็น เอกซาวนะครับ Power Amp เอกซาวนะครับคลาส AB สภาพมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้สภาพมือหนึ่งใช้งานปกตินะครับใช้งานปกติ ตัวนี้เป็นรุ่น AB 800นะครับด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ สภาพที่สวยเลยครับ นะครับ ตัวนี้เป็นใช้บอร์ดใหญ่นะครับ เป็นบอร์ดใหญ่ของเอกซาวเลยนะครับ หรือที่เรารู้จักก็คือเป็นบอร์ดของรุ่นของ A 9000นะครับ รุ่น A 9000นะครับ ก็คือเป็นบอร์ดบิดแต่สามารถมาแยกซ้ายขวาได้นะครับ แรงตัวนี้นะครับ แรงตัวนี้มี capa นะครับ2ลูกนะครับ แล้วก็ชุด soft start นะครับ soft start นะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้นะครับจะเป็น เขาเรียกว่า TR เนาะ นะครับ TR ทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด 6 คู่นะครับ 6 คู่นะครับ แรงนะครับตัวนี้นะครับอ้าวดูรวมๆนะครับดูรวมๆ ขออนุญาตนะครับ ให้ดูรวมๆนะครับ ตัวนี้คือสภาพด้านหลังของเครื่อง เครื่องใหม่มากนะครับ 98% เลยนะครับ 98% นะครับ เดี๋ยวผม แจ้งสเปคนะครับ ตัวนี้สามารถขับ 18 โครงหล่อ ข้างละ 1 ดอก โครงปั๊มข้างละ 2 ดอก นะครับ 15 นิ้วข้างละ 2-3 ดอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงปั๊มหรือโครงหล่อ 12 นิ้ว ข้างละ 2-4 ดอกเลยนะครับ ขับกลางแหลมใสขับเบียดอิ่มๆนะครับขับเบียดแน่นๆเลยนะครับรุ่นนี้เพราะว่าเป็นบอร์ดใหญ่นะครับ เป็นบอร์ดใหญ่ของบริษัทเอกซาวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ เหมือนตัวใหญ่เลยนะครับ เหมือนตัวใหญ่ของเอกซาวตัว A 9000เลยนะครับ เปิดปุ๊บ นะครับ มีไฟแสดงสถานะตัวนี้นะครับ ใช้งานปกติ protect ติดปกตินะครับ ใช้งานปกติเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตปิดนะครับ ตัวนี้ใครสนใจขายในราคา 5,900 บาท 5,900 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจติดต่อมานะครับฝาหลังก็ไม่มีรอยเลยนะครับสภาพรอบๆไม่มีรอยเลยใหม่มากนะครับ 5,900 บาทนะครับต่อมานะครับเป็น Acer เป็นโน้ตบุ๊ก นะครับสภาพสวยๆนะครับเป็นแค่รอยนิ้วมือนะครับ เป็น Acer โน้ตบุ๊กเครื่องที่1นะครับเครื่องที่1ผมขออนุญาตเปิดนะครับ นี่สวยมากเลยนะครับ โอ้มีผมนั่งด้วยนะครับขออนุญาตนะครับ อ่ะตัวนี้ สภาพแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับดูระบบปฏิบัติการ ว่าเป็นยังไงนะครับตัวนี้แจ้งเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นรุ่น Core i5 แรม8 กิกมีการ์ดจอแยกนะครับการ์ดจอแยกตัวนี้นะครับ Core i5 แรม8 กิกการ์ดจอแยกนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เครื่องทำงานก่อนสีสวยๆนะครับ สีสวยๆเลยนะครับมาเช็คดูว่า เป็นเหมือนผมพูดไหมนะครับ Core i5 แรม8หรือไม่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่ง นะครับ Core i5 แรม8กิก ปึ๊บ ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น Core i5 แรม8กิกนะครับการ์ดจอแยกเนาะ นะครับการ์ดจอแยกเนาะ ตัวนี้ สภาพสวยๆ มีรอยตามการใช้งานนะครับสภาพแบตสามารถเก็บไฟได้ชั่วโมงขึ้นนะครับตัวนี้ผมยังไม่ชาร์จนะครับเดี๋ยว มาเช็คดูสถานะ นะครับเช็คดูสถานะ ตัวนี้ แบตเก็บไฟชั่วโมงขึ้นนะครับชั่วโมงขึ้นใช้งานปกติทุกอย่างนะครับเสียงดังปกติเสียบจอเสียบอะไรเล่น คาราโอเกะเล่นอะไรได้ปกติขายในราคา 3,900 บาท 3,900 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นการ์ดจอแยกนะครับเครื่องที่1นะครับต่อมา เป็นเครื่องที่2นะครับตัวนี้ก็เป็นแค่รอยนิ้วมือนะครับเป็นแค่รอยนิ้วมือนะครับที่ผมจับนะครับ สภาพสวยเหมือนกันนะครับสะท้อนไฟนะครับสะท้อนไฟดูด้านในนะครับปึ๊บขออนุญาตเปิดนะครับ สภาพสวยเหมือนกันครับ นะครับสภาพที่สวย ปึ๊บ ขออนุญาตเปิดเครื่องครับ ตัวนี้ก็ สเปคเดียวกันนะครับสเปคเดียวกันนะครับสภาพก็ไม่แตกต่างกันนะครับแล้วก็มีการ์ดจอแยกด้วยนะครับเป็นรุ่น Core i5 นะครับ Core i5 แรม8 กิก Core i5 แรม8 กิก อ่ะมาเช็คดูได้ นะครับ เช็คดูได้ ปึ๊บ ใช่ไหมเหมือนที่ผมพูดไหมนะครับ ปึ๊บ Core i5 แรม8 กิก64 บิต นะครับ ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันครับ 3,900 บาทนะครับ 3,900 บาท 3,900 บาทเท่านั้นนะครับแบตก็เก็บไฟชั่วโมงขึ้นเหมือนกันนะครับ ต่อมาเครื่องที่ 3 สภาพสวยเหมือนกันตัวนี้นะครับ รุ่นเดียวกันนะครับขออนุญาตเปิดนะครับนี้ดูรวมๆนะครับนี่เป็นรอยนิ้วมือเฉยๆนะครับ รอยนิ้วมือนะครับขออนุญาตเปิดครับปึ๊บ เป็น body ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น body สีเทาตัวนี้จะเป็น body เงานะครับลายน้ำนะครับ body เงาลายน้ำ มีรอยตามการใช้งานครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะครับปึ๊บ ปึ๊บนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ ตัวนี้เป็น Core i5 นะครับแต่ไม่มีการ์ดจอแยกเนาะ Core i5 แต่ไม่มีการ์ดจอแยกใช้งานปกตินะครับทุกอย่างเล่นได้ทุกอย่างแบตเก็บไฟชั่วโมงขึ้นเหมือนกันนะครับแบตเก็บไฟชั่วโมงขึ้นเหมือนกันนะครับ ออกจาก อินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ มาเช็คดูนะครับมาเช็คดู นะครับเช็คปั๊บ นะครับ รอสักครู่นะครับ เป็นที่เหมือนที่ผมพูดไหมโฟกัส Core i5 แรม8 กิก64 บิตนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ ไม่มีการ์ดจอแยกนะครับไม่มีการ์ดจอแยกนะครับ สองเครื่องนี้มีการ์ดจอแยกเครื่องที่1และเครื่องที่2นะครับ สนใจเครื่องไหนก็ ติดต่อมาตัวนี้ขายในราคานะครับ 3,800 บาท นะครับเครื่องที่3นะครับ 3,800 บาทนะครับ 3,800 บาท ใช้งานปกติแบต ดีทุกเครื่องนะครับ ต่อมาเป็นของสวยอีกหนึ่งรายการนะครับเป็นยี่ห้อ Dell Gen 4นะครับยี่ห้อ Dell Gen 4 Gen 5นะครับประมาณ Gen 5นี่แหละแต่ผมจำไม่ผิดเนาะสภาพที่สวยเลยครับ สุดยอดของโน้ตบุ๊กนะครับ อ้าวตัวนี้เครื่องนี้ ดูที่เป็น Core i5 นะครับ Core i5 เหมือนกัน สภาพสวยมากนะครับ เครื่องนี้นะครับ สภาพสวย เปิดตรงนี้นะครับ เปิดเครื่อง ปึ๊บ ยี่ห้อเดียวนะครับ กล้องผมก็ไม่โฟกัส รอสักครู่ครับ นะครับ รอสักครู่ให้เครื่องทำงานแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วนะครับ สีสวยครับจอเดียวนะครับ สีสวย ระบบปฏิบัติการสุดยอดนะครับ สวยๆอีกหนึ่งรายการ นะครับ ตัวนี้ Core i5 แรม8กิกเหมือนกันนะครับ แรม8กิกเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ปฏิบัติการ 64 บิตนะครับ สภาพดีสวย แรมแบบนี้ สภาพแบบนี้ นะครับ ขายในราคา 4,200 บาท รวมส่ง แต่ทุกเครื่องที่ผ่านมานะครับ รวมส่งทุกเครื่องนะครับ รวมส่งทุกเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว เครื่องที่ 4 4,200 บาท รวมส่งนะครับ ใครที่ชอบแรงๆนะครับ ต้องเครื่องนี้นะครับ แต่สเปคเดียวกันหมด แต่มันมีพิเศษในระบบของยี่ห้อเดียว เนื่องจากยี่ห้อเดียวเนี่ยเป็น Gen 5 นะครับ Gen 5 เครื่อง จะใหม่กว่า Acer ที่ผ่านมาเนาะนะครับ ใครสนใจก็ 4,200 บาท รวมส่งนะครับ ต่อมาเครื่องสุดท้าย HP โอ้สวยมากครับตัวนี้นะครับ รอยนิ้วมือเฉยนะครับตัวนี้ครับรอยนิ้วมือเฉย สภาพสวย body สวยเลย HP นะครับ สุดยอดนะครับ ตัวนี้สุดท้าย บางเฉียบ ให้ดูเลยครับ ดูเลย ตัวนี้ เปิดตรงนี้นะครับอนุญาตเปิดครับปึ๊บ ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ รอสักครู่นะครับ ให้ระบบทำงานให้เต็มระบบนะครับ เพื่อจะ ใช้งานปกติทุกอย่างอ้าวตัวนี้ เป็น Core i7 Core i7 แรม8กิก Core i7 แรม8กิกนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Gen 5 เหมือนกัน Gen ใหม่นะครับ แบตเก็บไฟได้ชั่วโมงขึ้นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ Core i7 แรม8กิกนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็ค ให้ลูกค้าดู พี่ๆน้าๆดูนะครับว่ามันมีระบบปฏิบัติการยังไง นะครับ เป็น Core i7 แรม8กิกนานๆมาทีครับ 64 บิต เครื่องนี้ก็แรงสภาพสวย สวยเลยล่ะครับ สวยงามเลยนะครับ ใครสนใจ 4,400 บาทรวมส่ง นะครับ 4,400 บาทรวมส่งนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เบอร์ 0890924944 มีทั้งหมด 5 เครื่องนะครับ มีทั้งหมด 5 เครื่องเลือกได้นะครับ ราคาตามที่ผมแจ้งเลย ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0890924944 หรือ add ไลน์มาได้เบอร์นี้เลยนะครับ 0890924944 แอดมาจะขึ้นว่าครูก๊อฟนะครับ เดี๋ยวรูปภาพอยากได้ให้ละเอียด แอดไลน์มาหาผมนะครับ แอดไลน์มาหาผมเลยนะครับ ใครสนใจตัวไหนนะครับ ตัวนี้ก็ 5,900 บาทนะครับ แอมบริษัทเอกซาว AB 800 วัตต์นะครับ 800 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ 4 โอห์ม 1,200 วัตต์นะครับ เนื่องจากหม้อแปลงเป็นหม้อแปลงใหญ่นะครับ หม้อแปลงเทอร์ลอยเนาะหม้อใหญ่มาก แล้วก็เป็นบอร์ดขนาดใหญ่นะครับ บอร์ดขนาดใหญ่ แรงครับตัวนี้นะครับ การันตีจากบริษัทเอกซาวนะครับ แล้วก็สามารถ ใช้นานๆคุ้มๆนะครับ เป็น class AB สามารถซ่อมง่าย ตามร้านทั่วไปก็ซ่อมได้ไม่ลบเบอร์นะครับ สโลแกนของบริษัทเอกซาวหรือนำมาเช็คที่บริษัทได้ตลอดนะครับเนาะใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ทั้งโน้ตบุ๊กมีทุก เกรดสเปคราคาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนถึงราคาที่ สวยงามนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมานะครับ อีกหนึ่งรายการ เป็นปลั๊กไฟนะครับของช้าง Audio System นะครับเมืองชัยภูมินะครับนานๆมาทีครับ สินค้ามือสองแต่สภาพมือหนึ่งสวยมากนะครับ สายเมนเบอร์ใหญ่ๆนะครับ มีวัดโวลต์มีบอกเฮิร์ตมีด้านหน้าก็จะมี USB 2 ช่อง มีเบรกเกอร์ตัวใหญ่ๆ ตัวนี้ขายในราคา 2,200 บาทรวมส่ง 2,200 บาทรวมส่งครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ อีกหนึ่งรายการลืมไป rack ตัวนี้นะครับ อันนี้คือฝาของ rack นะครับ เป็น rack NPE ไม่มีแตกไม่มีผุนะครับ ไม่มีแตกไม่มีผุไม่มีหักนะครับ สภาพสวยงามนะครับ สภาพสวยงาม ดู ในตัวนี้นะครับ สภาพสวยงาม ผมคุมไว้ เป็นขนาด 10U ลึก 19 นิ้ว 10U ลึก 19 นิ้ว ขายในราคา 2,700 บาท นะครับ 2,700 บาทนะครับ ฝาครบสภาพสวยๆนะครับ ฝาครบสภาพสวยๆอ่ะติดต่อมาได้ครับเบอร์ 0890924944 นะครับ ดอกพวกนั้นก็เคยแจ้งราคาไปแล้วนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ ใครสนใจโน้ตบุ๊กก็ติดต่อมาได้นะครับ 0890924944 นะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังนะครับ สวัสดีครับ